นะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะเอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเรานะคะของอยากกินนะคะ แล้วก็เวลาหิว เห็นหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็นหยังก็แซ่บไปหมดนะคะ อาหารบ่มีสูตรตายจะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะผัดผักเนาะเพื่อนๆทานแซ่บนะคะ ลองเขาลงคออาหารง่ายๆง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะคะ คนมักก็ว่าแซ่บนะคะคน มักผักนะคะมักของฟรีเนาะนะคะได้ของแถมมาก็คือผักตูแม่เล็กก็ต้มไข่ไว้สองหน่วยนะคะต้มไข่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาผักวางไว้ ส่วนผัดก็ เอาฝาหม้อปิดไว้สักก่อนพี่ของอยากกิน นะคะ แล้วก็เวลาหิว เห็นหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็นหยังก็แซ่บไปหมดนะคะ อาหารบ่มีสูตรตาย <laughs> มักผักนะคะมักของฟรีเนาะนะคะ ได้ของแถมมาก็คือผักปลาเผานี่นี่นี่ผักได้มาจากปลาเผานี่แหละพี่น้องจ๋านะคะปลาเผาเฮานะคะเฮาได้มาจาก อัน ร้านค้านะ นะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะเอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเฮานะคะ ลงไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แซ่บอย่าสิบอกไผนะคะ อืม อย่าสิบอกไผว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บอยู่นำกินเพิ่นว่าอย่าสิเน้นหนักหลายเด้อนะคะ กินหยังเบาๆแต่ตอนนี้หิวนะคะ ความหิวบ่เข้าไผออกไผไปเบิ่งในตู้ก็ได้ผักมาปลาเผานี่นี่นี่ผักได้มาจากปลาเผานี่แหละพี่น้องจ๋านะคะปลาเผาเฮานะคะเฮาได้มาจาก อัน ร้านค้านะพี่น้องเนาะ ตูแม่เล็กก็ต้มไข่ไว้สองหน่วยนะคะต้มไข่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาผักวางไว้ ส่วนผัดก็ เอาฝาหม้อปิดไว้สักก่อนพี่ นะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะเอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเฮานะคะเฮากินพี่น้องเฮามักเฮาก็ว่าแซ่บเฮาหิวเฮาก็ว่าแซ่บก็แค่นั้นเองอาหารสิมีหยังมากมายนะคะบ่ได้มีหยังเฮ็ดเฮ็ดยากนะคะนะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะเอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเฮานะคะเฮาสั่งปลาเผามาก็เอาผัดเพิ่น ผักมาผัดเนาะพี่น้องเนาะได้มากินคือแม่เล็กก็สิว่าโอ้ยแซ่บๆบางท่านบ่มักผักนะคะก็สิว่าบ่บ่แซ่บ อาหารที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดผู้มัก นะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะ เอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเรานะคะ ได้มักกินคือแม่เล็กก็สิว่าโอ้ยแซ่บๆบางท่านบ่มักผักนะคะก็สิว่าบ่บ่แซ่บอาหารที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดผู้มักเป็นอ่าเครื่องที่จะผัดลงไปกับผัดผักนะคะ เป็นหมูผัดผักไก่ผัดผักนะคะ ผสมผสานกันไป ใส่น้ำมันหอยเสร็จตัวแม่เล็กก็ต้มไข่ไว้สองหน่วยนะคะ ต้มไข่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาผักวางไว้ ส่วนผัดก็เอาฝาหม้อปิดไว้ซะก่อนพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืมเราสิมากินอาหารที่เอ่อเราผัดนะคะ จะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะผัดผักเนาะเพื่อนๆทานนะคะสิเอาเนื้อที่เราอยู่ในตู้เย็นมานะคะ เนื้อเศษนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วเนาะเอามาหั่นๆๆนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูเรานะคะ กินเพิ่นว่าอย่าสิเน้นหนักเลยเด้อนะคะ กินหยังเบาๆแต่ตอนนี้หิวนะคะ ความหิวบ่เข้าไผออกไผไปเบิ่งในตู้ก็ได้ผักมาของอยากกินนะคะ แล้วก็เวลาหิวเห็นหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็นหยังก็แซ่บไปหมดนะคะ อาหารบ่มีสูตรตายได้มักกินคือแม่เล็กก็สิว่าโอ้ยแซ่บๆบางท่านบ่มักผักนะคะก็สิว่าบ่บ่แซ่บอาหารที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดผู้มักได้มักกินคือแม่เล็กก็สิว่าโอ้ยแซ่บๆบางท่านบ่มักผักนะคะก็สิว่าบ่บ่แซ่บอาหารที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดผู้มักมื้อนี้อ่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวแลงกิน ได้หยังกินแลงน้อได้หยังกินแลงพี่น้อง ตอนแลงๆนี่ อาหารการจะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะผัดผักเนาะเพื่อนๆทานจะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะผัดผักเนาะเพื่อนๆทานแซ่บนะคะ ลองเขาลงคออาหารง่ายๆง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะคะ คนมักก็ว่าแซ่บนะคะเป็นอ่าเครื่องที่จะผัดลงไปกับผัดผักนะคะ เป็นหมูผัดผักไก่ผัดผักนะคะ ผสมผสานกันไป ใส่น้ำมันหอยเสร็จน้องปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืมเราสิมากินอาหารที่เอ่อเราผัดนะคะนะคะเราสั่งปลาเผามาก็เอาผัดเพิ่นผักมาผัดเนาะพี่น้องเนาะได้มักกินคือแม่เล็กก็สิว่าโอ้ยแซ่บๆบางท่านบ่มักผักนะคะก็สิว่าบ่บ่แซ่บอาหารที่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดผู้มัก มักผักนะคะมักของฟรีเนาะนะคะได้ของแถมมาก็คือผักน้องปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืม เฮาสิมากินอาหารที่ เอ่อ เฮาผัดนะคะ จะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ ผัดผักเนาะ เพื่อนๆทาน ของอยากกินนะคะ แล้วก็เวลาหิว เห็นหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็นหยังก็แซ่บไปหมดนะคะ อาหารบ่มีสูตรตายน้อง ปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืม เฮาสิมากินอาหารที่ เอ่อ เฮาผัดนะคะ พี่น้องเนาะ ลงไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แซ่บ อย่าสิบอกไผนะคะ อืม อย่าสิบอกไผว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บอยู่นำแซ่บนะคะ ลองเข้าลงคออาหารง่ายๆง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะคะ คนมักก็ว่าแซ่บนะคะ คนแซ่บนะคะ ลองเข้าลงคออาหารง่ายๆง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะคะ คนมักก็ว่าแซ่บนะคะพี่น้องปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืม เฮาสิมากินอาหารที่ เอ่อ เฮาผัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นเนาะ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้องปองปะสุผู้สุคนนะคะ ช่องวิ่งมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะ ผู้มักเฮ็ดก็เฮ็ดของที่จะเป็นอ่าเครื่องที่จะผัดลงไปก็ผัดผักนะคะ เป็นหมูผัดผักไก่ผัดผักนะคะ ผสมผสานกันไป ใส่น้ำมันหอยเสร็จพี่น้องเนาะ แซ่บนะคะ ลองเข้าลงคออาหารง่ายๆง่ายๆนะคะ อาหารง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนะคะ คนมักก็ว่าแซ่บนะคะคุณนะคะ เป็นผักจากการที่ว่าเราเอาปลาเผาซื้อปลาเผาเพิ่นเพิ่นก็แถมผักมา มักของแถม <laughs> มักผักนะคะ มักของฟรีเนาะนะคะ ได้ของแถมมาก็คือผักน้องปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนนะคะ อืม เฮาสิมากินอาหารที่ เอ่อ เฮาผัดนะคะ ด้วยกันเด้อนะคะ ผัดผักน้ำมันหอย บ่ต้องใส่หยังหลายดอกพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง หยอดกินเพิ่นว่าอย่าสิเน้นหนักหลายเด้อนะคะ กินหยังเบาๆ แต่ตอนนี้หิวนะคะ ความหิวบ่เข้าไผออกไผ ไปเบิ่งในตู้ก็ได้ผักมา ปลาเผานี่นี่นี่ผักได้มาจากปลาเผานี่แหละพี่น้องจ๋านะคะ ปลาเผาเฮานะคะ เฮาได้มาจากอัน ร้านค้าของอยากกินนะคะ แล้วก็เวลาหิวเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง เห็นหยังก็แซ่บไปหมดนะคะ อาหารบ่มีสูตรตาย <laughs> มักผักนะคะ มักของฟรีเนาะนะคะ ได้ของแถมมาก็คือผัก สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นเนาะ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ช่องวิ่งมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กจะได้เป็นอาหารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ ผัดผักเนาะ เพื่อนๆทานกินเพิ่นว่าอย่าสิเน้นหนักเลยเด้อนะคะ กินหยังเบาๆ แต่ตอนนี้หิวนะคะ ความหิวบ่เข้าไผออกไผ ไปเบิ่งในตู้ก็ได้ผักมา ตู้แม่เล็กก็ต้มไข่ไว้สองหน่วยนะคะ ต้มไข่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาผักวางไว้ ส่วนผัดก็เอาฝาหม้อปิดไว้ซะก่อนพี่นะคะ ผู้มักเฮ็ดก็เฮ็ดของที่เจ้าของ <laughs> มัก